สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์พี่อันเช่นเคยนะคะ เซลล์พี่อันมีโปรโมชั่นมาแนะนำนะคะ วันนี้เป็นโปรโมชั่นตัวตัดหญ้าของค่ายนาซ่านะคะ ตัวตัดหญ้าของค่ายนาซ่านะคะ จะมีทั้งหมด สาม ขนาด ขนาด หนึ่ง เมตร ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบ และขนาดหนึ่งเมตรสี่สิบ นะคะ แต่ละรุ่นแต่ละขนาดสามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับนะคะ ลูกค้าสำหรับขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบ และหนึ่งเมตรสี่สิบ นะคะ สามารถเปิดฝาหลังได้ เปิดท้ายตัดลำมันได้ด้วยนะลูกค้านะ ตัวตัดหญ้าขนาด หนึ่ง เมตร หน้าร้านเปิดขายอยู่ที่ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นรับกลับเองลดเหลือเพียง สองหมื่นสามพัน บาท ขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ หน้าร้านเปิดขายอยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นรับกลับเองลดเหลือเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ขนาด หนึ่งเมตรสี่สิบ หน้าร้านเปิดขายอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นรับกลับเองลดเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าที่สะดวกรับกลับเองเท่านั้น งดต่อรองหน้าร้านทุกกรณี ท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมสินค้าที่หน้าร้านของเรา ปักหมุดมาที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามา ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก สอง แปด สาม ค่ะ